สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Honda ACCORD เข้ามาเปลี่ยนยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางโตโยต้ารุ่น Proxes Comfort ทู เอส นะคะ ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda ACCORD ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยาง Toyota รุ่น Proxes Comfort ทู เอส นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ